ครับเช้านี้ที่คลองวังเจ้าครับผม กับแก๊งลีดเรา นี่ครับมีแอร์ล็อกมาแจม นี่
น้องยุ้ยเข็ดเลยฮะบอกอย่าพาหนูมาแบบนี้ นี่นะฮะ
พี่โน้ตหมดแรงนะพี่โน้ต
ตอนนี้นี่ คุณใกล้ฮะเดี๋ยวต้อง รีบซิ่งออกด้วยฮะฝนจะตกไม่ใช่ฮะ นัดสมาชิกไว้นี่จิ้งหรีดแน่นอนเลยฮะ300 เมตรครับ เมื่อเช้านี้เขาหน่อ400 เมตรฮะไปจัดมาแล้ว สบายสบาย เนี่ย นี่ครับเราก็ขึ้นมากัน น้ำตกเต่าดำครับนี่ฮะ
สุดยอดจริงๆ สวยเหมือนเดิม
แปลกใจเสียจริงป่าไม่กินยือ สุดยอดน้ำตกเต่าดำ
น้ำตกตะลำสุดยอด
แน่นอน
ครั้งที่สองนะพี่
ปีสอง
โอ้โห
ครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าน้ำตกเต่าดำ
ความยิ่งใหญ่
ว่าแล้ว เล่นยังกับเด็กอ่ะ เล่นยังกับเด็กอ่ะ ดูดู ดูดู
อ๋อสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันนะนี่เราอยู่ที่ไหนกัน
ไหนวะ
ที่ เต่าดำ
โพทะเพทึกทักทึกทิกทักเพฮะทึงทึงทิงทิงจักทิง
เดินมา เดินมา อีกเทคเดียว
สี่เครื่อง
นี่เนี่ย ถึงแล้ว300 เมตรกับน้ำตกเต่าดำ เกือบตาย
สองรอบกูจะพอเว้น ไว้สัก3-4 ปีค่อยมาใหม่พี่
ให้ดีอย่าชวนกูอีกเลย
ถูกต้อง
กูสองรอบแล้ว
สองรอบละ ห่างซะบ้าง
อยาก ต้องหมอบด้วยเลย
โดนก็ดุกดิกดุกดิก โอเค